ทุกอย่างมันต่างมีเหตุและผลและ consequence ที่แตกต่างกันผมถ้าให้ความเห็นผมตรงๆนะคือ
อืม อืม
มาตรา112มันเป็นคดีที่ มีความพิเศษนะครับมันการที่รวมอยู่ในทั้งหมดเนี้ย35ฐานความผิดเนี่ย
อืม
คือเรายิ่งทำเนี่ยในคณะกรรมาธิการก็ยิ่งรู้รับรู้ด้วยหัวใจจริงๆว่ามันเป็นคดีพิเศษ คือมันเป็นคดีที่
อืม
outstanding มากแล้วก็มี character ของมันเองที่ชัดมากแล้วก็เพราะฉะนั้นการที่ไปฝังรวมกันเนี่ยมันจะทำให้มีปัญหาทั้งหมดนั่นแหละ35 ฐานความผิดและนิรโทษกรรมมีปัญหา
อืม
ก็เลยจริงๆอ่ะถ้าเกิดอยากจะทำอ่ะอันนี้พูดถึงว่า ผมจะเอาหรือไม่เอาอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะแต่ผมกำลังบอกว่าถ้าเกิดจะนิรโทษกรรม112อ่ะก็แยกไปเป็นฉบับเลยเป็นคดีแบบนี้ไปเลย
ครับ อา แบบมีคณะกรรมการได้ไหมแบบมีคนกลั่นกรองให้ก่อนได้ไหม
แยกออกไปเลยน่าจะดีกว่า ควรจะถ้าเกิดจะมีพรบเฉพาะ112ยังไงต้องมีกรรมการกลั่นกรอง 1,000,000% ครับ
เออ อาแต่ถ้า Auto All นี่ไม่ได้เลย
เพราะว่ามันไม่สามารถ automatically ไม่ได้แน่นอน
อา <chuckles>
ไม่ควรด้วยครับ
เออ หรือคุณปอถ้ามีคณะกรรมการกลั่นกรองอีกทีได้ถูกไหมไม่จำเป็นต้อง auto แบบฉบับของนิรโทษกรรมประชาชน
คือในตัวร่างของเครือข่ายนิรโทษกรรมครับจริงๆมีคณะกรรมการร่วมพิจารณาอยู่แล้วครับแต่ทีนี้เนี่ยคณะกรรมการมันไม่ได้มีแค่สสครับของร่างเครือข่ายเนี่ยมีตัวแทนจากภาคประชาสังคมแล้วก็ตัวผู้ได้รับผลกระทบเองด้วยเพราะเราปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้ได้รับผลกระทบบางส่วนเสียชีวิตแล้วครับ
อืม
มันจำเป็นต้องให้ทั้งให้ญาติ
อืม
หรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับผลกระทบเนี่ยเข้ามามีส่วน ในคณะกรรมการด้วยจริงๆผมคิดว่าก็เหมือนกฎหมายอื่นๆเลยฮะที่มีผู้ได้รับผลกระทบ
อืม
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปมีส่วน ในการพิจารณาร่างกฎหมายนี้ส่วนทางข้อเสนอว่าจะมีกระบวนการพิจารณาการกรองไหมผมคิดว่าจำเป็นต้องดูรูปแบบก่อนครับเพราะว่า อันนี้เรากำลังต่อรองด้วยเสรีภาพของคน ถ้าคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยไม่ครอบคลุมหรือว่ามีการศึกษาว่าแบบที่ครอบคลุมมิติมากพอแล้วเราหลงลืมเคสนะครับ มันทำให้มีคนจะติดอยู่ในเรือนจำหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ในการนิรโทษกรรมด้วยตอนนี้ตอนที่เสนอไปมันเลยจำเป็นต้องรวมซึ่งมีกรอบระยะเวลาด้วยแต่ผมคิดว่าการทำงานร่วมกันก็เป็นสิ่งที่ดีในการพิจารณาร่วมกันเนาะว่า
อืม
คดีที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองเนี่ยเราจะนิยามมันว่าอย่างไรเพราะว่า อาจจะตอบคำถามคุณลอรี่ที่ยินดีมากค่ะที่ยังไม่ตัด112ออกไปเพราะว่าวันที่ประชุมอะค่ะมีการแจ้งว่าจะศึกษาจะตั้งคณะกรรมการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรา112เพราะว่าเห็นว่าเป็นปัญหา
อืม
แต่ทีนี้นี่ก็ยังไม่เห็นความคืบหน้าแล้วก็การให้สัมภาษณ์ของคุณนิกรเองก็ยังไม่ได้ระบุชัดว่าจะรวมหรือไม่รวมแต่ก็ ยืนยันในเงื่อนไขของตัวเองตามที่หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาระบุก็คือการไม่นิรโทษกรรม112